พ้อกันกับกินดีมีสุขโดยลาวัลย์หรือใบยายพันธุ์ค่ะ มื้อนี้สิมา ซุบเห็ดกะด้าง นี่คือเห็ดกะด้างเฮาต้มแล้วเฮาฟักแล้วค่ะ ฟักแล้วเห็ดกะด้างเนาะเห็ดกะด้างหรือว่าเห็ดบดนะคะ เครื่องกะสิมีถั่วถั่วฝักยาวเฮาก็ต้มแล้วค่ะ แล้วเฮาก็สิมาฟักค่ะแล้วเฮาซอยมาฟักนะคะ ปลาทูเนื้อปลาทูค่ะปลาทูเฮาเฮาปิ้งแล้วแล้วเฮาเอาเอาแต่เนื้อมันเอาก้างออกเนาะ ผักหอมต้นหอมผักชีค่ะ ต้นหอมผักชีกับหอมหัวแดงนะคะ ข้าวคั่วพริกป่นค่ะน้ำปลาร้าน้ำปลาผงชูรสค่ะ ก่อนอื่น เฮามาสับหั่นถั่วก่อนสับบักถั่วก่อน ค่ะ เฮาสับบักถั่วแล้วเฮาเอาลงครก เฮาโขลกใส่กันกับเห็ด เห็ดค่ะเห็ดกะด้างนะที่เฮาสับไว้ ตำใส่กันก่อนพร้อมกับเนื้อปลาค่ะ เฮาโขลกสามอย่างนี้ร่วมกัน โขลกให้มันเข้ากัน เอาพริกป่นลงจ้าเอาพริกป่นลง แล้วแต่ผู้มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย มักเผ็ดก็ใส่หลาย ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ในงาคั่วค่ะ ในงาดำเขามีในงาดำคั่วค่ะ เอาเครื่องปรุงน้ำปลาร้าลงค่ะ น้ำปลาค่ะ ซอยหอม ต้นหอมผักชี หอมหัวแดงข้าวซอยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปเห็ดกระด้างสูตรของยายพันธุ์เนาะ ซุปง่ายๆค่ะ ของกินบ้านๆมีคอเลสเตอรอลนะคะ เฮ็ดกินง่ายๆในครัวเรือนค่ะ นี่เนาะ หน้าตาก็สิเป็นจังซี่นะคะ ค่ะ ซุปเห็ดกระด้างสูตรของกินดีมีสุขโดยลาวัลย์หรือว่ายายพันธุ์ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจของกินดีมีสุขนำเด้อค่ะเด้อเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ